suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
รู้อยู่แล้วว่าวุ่นวายแน่ 1,500 คนไม่ใช่น้อย
ไม่ใช่น้อย ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเหมือนว่าเรียก
อยู่ๆคุณหมอก็ไปอ้าว พวกนี้ก็มานั่น ก็ไม่เรียก ฝรั่งเดินมา 4-5 คนเด็กเล็กๆเข้าพวดมาไอ้พวกที่เข้าแถวเนี่ย
ไม่ตามคิว
ไม่ตามคิวเลย พูดอะไรก็ให้ชัดเจนหมดก็หมดจะได้กลับ ผม64แล้วได้เข็มเดียวที่ดูดิ จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ มาได้7 โมงเช้าเข้าคิวก็ไม่ได้ เราเห็นว่านั่นก็ให้ไปให้เข้าไป ทำอะไรมันต้องชัดเจนพูดอะไรมันต้องมีคนมีอำนาจมาพูดให้ชัดเจนเอายาหมดคือหมด นี่แป๊บเดียวนี่เข้ามาอีกกระจุกอีกแล้วหมายความว่ายามีไหม
พอไหม
พอไม่พอ บอกให้เขาชัดเจน ไม่ใช่ว่า
เยอะห้ามคุยครับหนึ่งมากครับผมบอกว่าห้าม
ผมไม่พูดมาก
ผมบอกห้ามพูดอยู่กันรวมมากๆห้ามพูดเพราะงั้นคุณ 64 64
ผมไม่ฉีดก็ได้ผมไม่ฉีดก็ได้
ถ้าคุณไม่ฉีดก็แล้วแต่คุณ นะน้องคุณเร่งมากไง
ไม่แรงมาก
น้องครับ
มุมเข้ามาฝรั่ง 4-5 คนคุณปล่อยพวกฝรั่งเข้ามาเด็กๆเดินเข้ามา
ใจเย็น
60 ปีมีสิทธิ์นะครับ
จัดระเบียบอยู่
แล้วทำมาทำเสียงอย่างเงี้ยไม่ได้
ยังฉีดอยู่น้องใจเย็นๆครับ
60 ปี
บางคนก็บอกว่ามี ผมเข้าใจ ถ้ามันคนเยอะผมสละก็ได้
น้องต้องใจเย็นใจเย็นลงนะ
ผมยอมสละ ยอมตายดีกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเชิญครับ
มีสิทธินะยาจะเต็ม
ครับ
ใช่ไหม 1,500อะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
อยู่ในเต็นท์มีสิทธิ์ ฉีดใช่ไหม พอผมมานั่งแถวนี้เขาบอกว่า คนอายุ60ขึ้นไปมีโรคให้ฉีดให้นั่งรอ พอนั่งรอพอหมอไปไอ้ชุดนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลยก็ไม่เรียก ไม่เรียกผมก็ต้องเข้าไปอ่ะผมเพิ่งได้เข็มเดียวเอง
ครับพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มาสัก8:30นะ
8:30นี้กี่โมงแล้วประมาณ
แต่ไม่เป็นไรผมสละไม่เป็นไร
ครับผม
แต่มันต้องจัดคิวให้ชัดเจนเลยแบบนี้นี่
คือจัดแบบไม่ชัดเจนนะครับ
ใช่
ครับผม
เอาอาสามาก็ได้คนนั้นให้กวยตูมเดียววันนั้น จะแจ้งจับเขา คนเรามันก็ต้องมีเกิดอารมณ์ใช่ไหมเขามายืนคอยตั้งนานๆต่างชาติมาแม่งเข้าได้โอเคเข้าสูงลูกตรงหลังเข้าไป
ใช่ครับผม
คือเราเห็นความผิดปกติมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนว่าวันนี้มีไฟเซอร์ขึ้นมาเพื่อ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเปล่า
ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติเหรอ
ดูเหมือนว่าจะเป็นคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ที่เขาเตรียมกันไว้แล้วอย่างนั้นใช่ไหม อืม คือรัดคิวรัดอะไรกันเนี่ยเขาเตรียมกันมาก่อน
ใช่ค่ะมีหลายคนเดินออกไปบอกว่าวันนี้เส้นสายเยอะดีนะครับเรากลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่คนที่มาเราคิดว่าเป็น volunteer เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่แต่กลายเป็นว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ที่แฝงมาเพื่อที่จะเอาคนของเขาอะมาฉีดวัคซีนที่นี่ แล้วเมื่อกี้ เรามาเห็นคนคนนั้นน่ะ
ครับ
กลายเป็นว่าฝรั่งคนนั้นกลุ่มนั้นเข้ามาคนกลุ่มนี้เหมือนจะไม่ได้ฉีดเราก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ฉีดวันนี้ไม่ต้องยอม แล้วคุณมาบอกว่าวัคซีนจะหมดแล้ว วัคซีนจะหมดแล้วคนกลุ่มนั้นที่เขาเอาฝรั่งเข้ามาเขาก็เลยพาคนของเขาไปอยู่ข้างหน้าแล้วมันถูกไหมล่ะ
อ๋อเอาคนไปแซงคิวไปอยู่หน้า
ใช่
แล้วก็ให้คนของเขาเข้าไปก่อน
แล้ววันนี้เขามีการซิกแซกอยู่ตลอดเวลาว่า
อืม
เข็มสอง ใช่เอาออกไปคนที่มีแอสตรามา2 เข็มแล้วก็กลับไป เพื่ออะไรอ่ะ ข้อมูลที่คุณให้เขาที่เขาต้องมามันชัดเจนหรือเปล่า
คือทุกคนโดนมีใบนัดมาหมดใช่ไหม
วันนี้ walk in ค่ะ
อ๋อ walk in ใครก็เข้ามาได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เขาเข้ามาเนี่ยเราเห็นอะไรแปลกๆไหมคือระเบียบการจัดระเบียบเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่มีค่ะวันนี้ไม่มีการเว้นระยะค่ะเก้าอี้ก็ไม่มีการเว้นระยะคนยืนหายใจรดต้นคอกันค่ะ
แล้วที่เรากลัวไหมอ่ะ
อ๋อพอดีให้ลูกสาวมาแต่ว่าลูกสาวก็น่ากลัว ถามว่ากลัวไหมเราก็กลัววัคซีนเราก็อยากได้
เพราะมันยืนติดกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันอันตรายเนาะ
ใช่ค่ะ